สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่ชาแนลนะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะสำหรับคนรอรักเก่าประจำเดือนธันวาคมนะคะ ปี 65 นะคะ มาถึงคิวชาวกุมภ์นะคะ ดูได้ทั้งลัคนา ดูได้ทั้งราศีนะ การแบ่งวันที่ก็ได้ทั้งตะวันตกและแบบไทยนะคะ รอรักเก่าเนี่ยขอให้เป็นคนที่เลิกกันขาดแล้วนะคะ กับคนรัก ถ้าคุณยังไม่ได้เลิกกันเด็ดขาดเนี่ย ดูดวงทั่วไปน่าจะเหมาะกว่าเนาะ แล้วก็เหมาะกับคนที่ยังอยากรู้นะคะ เรื่องราวของคนเก่านะคะ ถ้าคุณลืมกันไปแล้ว ไม่ได้อยากรับรู้ก็ข้ามคลิปนี้ไปเลยนะคะ ดูดวงคนโสดก็ได้นะคะ ยินดีต้อนรับชาวส่องนะคะ ใครที่เคยดีลกับชาวกุมภ์ก็เข้ามาส่องดวงในคลิปนี้ได้ หน้าไพ่ก็อาจจะสลับข้างกันได้ ปรับเอาเองได้เลยนะคะ เริ่มจากไพ่กันเลยค่ะ กองแรกเนี่ยตัวตนชาวกุมภ์นะ กองที่2เป็นตัวตนของแฟนเก่านะคะ บทสรุปอยู่ตรงกลางนะคะ มีไพ่เดอะซันด้วย เริ่มจากท้ายสำรับก่อนเลย สามดาบขึ้นมานะคะ เมย์มองว่าความสัมพันธ์เก่าเนี่ยมันน่าจะมีปัญหาที่ค่อนข้างจะทำให้สะเทือนใจนะคะ อย่างน้อยก็ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง และปัจจุบันเนี่ยความรู้สึกตรงนั้นก็ยังอยู่เลย ถ้าไม่ใช่ว่าเป็นความผิดร้ายแรงก็คือทำให้เสียใจมากเจ็บมากนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของรักสามเศร้าได้ด้วยเนาะไพ่สามดาบ มาดูค่ะ พลังงานคุณในเดือนนี้นะคะ ไพ่10ถ้วยนะคะ มี The Fool The Star กับหัว แล้วก็ Eight of Swords นะคะ ขึ้นมากับหัว เมย์มองว่าคุณนะมีสิ่งดีๆเข้ามาเยอะมากแล้วนะคะ หลังจากเลิกรากับคนรักเก่า10ถ้วยเนี่ยก็หมายถึงความสมบูรณ์แบบรอบๆด้าน ความโชคดีต่างๆ ความสุขใจนะคะ คุณเนี่ยเยียวยารักษาจิตใจมาเกือบจะหายดีแล้ว The Star ขึ้นมากับหัวนะคะ แล้วก็10ถ้วยตัวนี้ก็อาจจะหมายถึงความหวังก็ได้ในความสัมพันธ์นะคะ ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ มองหาความสัมพันธ์ที่มี commitment นะคะ ความสัมพันธ์ที่โตเป็นผู้ใหญ่นะคะ ไม่อยากคบหาใครเล่นๆแล้ว แล้วก็มีความรอบคอบมากขึ้นนะคะ ในการเลือกคบคน มีพลังงาน The Fool ก็หมายถึงการเริ่มต้นใหม่ เมย์มองว่าคุณพร้อมนะ ที่จะมีความรักครั้งใหม่นะคะ มีไพ่ Eight of Swords ขึ้นมากับหัว อย่างไรก็ตามมันก็มีบางครั้งที่ยังรู้สึกนะคะ นึกถึงความรักครั้งเก่าที่ทำให้เราเสียใจ แต่ว่าเมย์มองว่ามันไม่ได้มีผลกับชีวิตคุณนะคะ เท่าไหร่แล้วนะ เพราะว่าคุณอะนอกจากจะเยียวยารักษาจิตใจใกล้จะหายแล้วเนี่ย คุณยังมีความหวังด้วยนะคะ เกี่ยวเนื่องกับความรักไม่ได้มองความรักในแง่ลบ แล้วก็ไม่ได้ปิดใจ อาจจะมีบางครั้งที่ มีความเสียใจบ้างเศร้าบ้าง แต่ก็ไม่มากไม่มายอะไรนะคะ ช่วงนี้ชีวิตดีขึ้นด้วยนะ จะมีความโชคดีเข้ามาหลายด้าน การงานอะไรแบบนี้ก็น่าจะดีขึ้นนะคะ มาดูเขาบ้างนะคะ Ace of Pentacles กลับหัว สี่เหรียญกลับหัวนะคะ เจ็ดคทาแล้วก็ The Empress เขามองว่าความรักระหว่างคุณและเขาเนี่ยเคยเป็นรักแท้ เคยเป็นความรักที่มั่นคงนะคะ แต่ก็จบลงไป ก็อาจจะด้วยสาเหตุจากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเป็นคนผิดหรือไม่ก็ตามนะคะ แต่ว่ามันจบไปแล้ว ตอนนี้เขาก็เหมือนกับไม่ได้แบบให้เราเนี่ยอยู่ในสถานะคนรักเขาแล้วด้วย ไม่ได้แบบเก็บเราไว้ในใจแบบนั้นนะคะ เขามีแรงต้านเยอะนะคะ เขามีทิฐิเยอะคนคนนี้ เขายังมีความคิดนะคะที่อยากที่จะเอาชนะคุณอยู่เลย ถ้าเกิดว่าคุณได้พบเจอกันมีมองว่าเขายังจะเถียงคุณในประเด็นเก่าๆอยู่ หรือไม่ก็ถ้าเขาทำความผิดเนี่ยก็ยังไม่ได้ยอมรับนะคะไพ่เจ็ดคทาEmpress นะคะ ตอนนี้เขามีความรู้สึกว่าเขาอยู่เป็นโสดนะเขาน่าจะสบายตัวที่สุดนะคะ ก็พยายามที่จะอยู่แบบนี้ไป เมย์ไม่แน่ใจหรอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่แท้จริงของเขาหรือเปล่า เพราะดูแล้วเนี่ยเขาก็ยังนึกถึงความสัมพันธ์เก่าอยู่นะคะ ยังระลึกถึงคุณนะคะ ซึ่งเคยเป็นรักแท้ของเขา แต่เขาก็ไม่ยอมรับสถานการณ์ว่าเขารู้สึกเสียดายหรือว่าเสียใจอะไรนะคะ เขาก็ยังอยากที่จะ move on นะคะ อยู่ด้วยตัวเองนะ มาดูบทสรุปนะคะไพ่ The Sun อย่างไรก็ตามคุณก็มีอนาคตที่ดีรออยู่นะ ไม่ว่าจะมีเขาหรือไม่มีเขานะคะ คุณก็ไปได้เรื่อยๆนะคะไพ่สองคทา มีสิ่งที่ตั้งเป้าเอาไว้แบบชัดเจนแล้วนะคะสำหรับชาวกุมภ์ พลังงานคิงถือถ้วยกลับหัวแล้วก็อัศวินถือถ้วยกลับหัวชัดเจนนะคะ อย่างที่เมย์บอกว่า เขาเองก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะกลับมานะคะ คุณเองก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะให้เขากลับมา ดังนั้นเนี่ยคุณสองคนน่ะต่างคนต่าง move on นะคะ ตัวคุณเนี่ยจะดีหน่อยเพราะว่าพลังงานบวกเข้ามาเยอะมาก แต่ตัวเขาเนี่ยพลังงานบวกไม่ค่อยมี แต่เหมือนกับพยายามที่จะบอกกับตัวเองว่ามันดีแล้วที่เลิกกันนะคะ ประมาณนี้เนาะก็ดูๆไปก่อนนะคะ มันก็ยังไม่ได้ปิดตายหรอกว่าจะไม่ได้กลับมาคุยมาเคลียร์อะไรกัน แต่ในช่วงเนี้ยเมย์มองว่าประมาณเดือนนี้ถึงเดือนหน้าเนี่ยยังไม่น่าจะมีการพูดคุยในทางบวกกันนะคะ กับคนรักเก่านะไพ่สลับข้างกันได้นะคะ มาดูพลังงานของไพ่ Oracle กันบ้างนะคะ Free yourself new love นะคะ แล้วก็ finance and career ชัดเจนนะคะ ต่างฝ่ายต่างมีอิสระนะคะ Free yourself ก็คือปลดปล่อยตัวเองออกจากความเครียดนะคะ พลังงานสามดาบตรงนั้นนะคะ ก็ค่อยดีขึ้น โดยเฉพาะคุณเนี่ย ช่วงนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ อย่างมาก Finance and Career ก็คือมุ่งมั่นเรื่องของงานนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ มีความสุขนะ กับเรื่องอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ New Love ก็หมายถึงว่าตอนนี้คุณเริ่มเปิดใจแล้วอย่างที่เมย์บอกนะคะ คุณอาจจะได้เจอความรักครั้งใหม่เร็วๆนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานบวกมากๆ เมย์มองว่าความสัมพันธ์เก่าเนี่ยจะต้องให้เวลานานหน่อยนะคะ กว่าที่ทั้งสองฝ่ายจะรู้สึกว่าพร้อมที่จะกลับมาคุยกันเนาะ จะกลับมาในอนาคตจะมาให้อภัยอะไรกันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ก็ไม่ต้องไปปิดใจขนาดนั้นนะคะ ให้อภัยแล้ว move on ต่อนะ ไม่จำเป็นจะต้องรับกลับมาเป็นแฟนนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันที่คำแนะนำจาก Angel Answer นะคะ ดวงรายวันเนี่ยกลับมาทำแล้วนะคะ แจ้งนิดนึงเนาะ ลงคลิปตั้งแต่ 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนของทุกวันนะคะ ทำแยกให้ 12 ราศีเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็แยกเป็นคนมีคู่และคนโสดด้วย ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณโสดคุณก็ดูดวงความรักรายวันได้นะคะ เป็นสิ่งที่เมย์ปรับปรุงให้นะคะ เพราะว่าคนโสดบางท่านเนี่ยเขาก็อยากจะดูดวงความเหมือนกันเนาะ เช็คดูว่าคนที่เขาสนใจเนี่ยโอเคไหมอะไรแบบนี้นะคะ เมย์ก็เลยดูให้ เพิ่มงานมานิดหน่อยไม่เป็นไรเนาะค่ะ พลังงานของ Angel Answer นะคะ มี Ask Your Angels นะคะ มี Recovery แล้วก็ Forgiveness นะ อย่างที่เมย์พูดไว้เมื่อกี้ไม่มีผิดเลยว่า การให้อภัยเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ดีที่สุดกับตัวเราด้วย คนที่เขาได้รับการให้อภัยอ่ะเขายังไม่ได้ความสุขนะคะ มากเท่าคนที่ให้อภัยผู้อื่นเลยนะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณสามารถที่จะทำใจได้ 100% คุณก็ให้อภัยเขาไปนะคะ คนรักเก่าถ้าเขาเคยทำให้คุณเสียใจ Recovery ก็หมายถึงช่วงนี้เป็นช่วงเยียวยาจิตใจนะคะ ซึ่งเมย์มองว่าอีกไม่นานคุณก็จะหายดีแล้ว จะไม่นึกถึง เรื่องเก่าๆที่ทำให้ไม่สบายใจอีกต่อไปแล้วนะคะ Ask Your Angels ก็หมายถึงขอพรได้นะคะสำหรับเดือนนี้นะธันวาคม อยากได้อะไรก็ขอเป็นของขวัญปีใหม่ได้เลยนะคะจักรวาลให้พรมาแล้วนะคะ ขอบคุณชาวกุมภ์ขอบคุณชาวสองทุกท่านที่เขามารับชมนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็ถ้ายังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกับผู้อ่านด้วยนะคะ เดือนนี้นะคะ ร้านหินมงคลชัยโยของเมย์เนี่ย มีโปรโมชั่นลด 10% นะคะสำหรับปีใหม่ ใครอยากได้เป็นของขวัญปีใหม่ให้ตัวเอง หรือว่าคนที่คุณรักอ่ะก็สามารถสั่งซื้อหินกับเมย์ได้นะคะ แอดไลน์ที่ชัยโย _stone นะคะ เป็นไลน์เดียวกับที่ใช้ดูดวงนะคะ ค่ะวันนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อเมทิสนะคะ มีหลายขนาดนะคะ ไหมทองนะคะ เป็นเกรด A บวกนะ เม็ดใสแล้วก็ไหมชัดนะคะ สีออกทองมากนะคะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ chayo_stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ